สวัสดีครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ จากนาที่รกๆนะครับ มีแต่ดอกหญ้า ช่วงที่เข้ากำลังเจริญงอกงามนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้จะมาเก็บเกี่ยวนะครับ ทางบ้านผมเขาฮ้องว่าดูดเข้านะครับก็คือใจรถเกี่ยวเข้านะครับ ดูดเข้าแล้วก็ จะเอาไป เข้าเตาอบนะครับซึ่งแต่ก่อนเตานั่นเขาใจอบใบยานะครับแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากอบใบยามาเป็นอบเมล็ดข้าวนะครับ ก็อบอยู่ประมาณ สามถึงสี่วันนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มเกี่ยวแล้วครับ ก็คงจะได้ถ่าย ทำได้บ่นักครับเพราะมันใกล้ครับ นะครับ กว่าจะจองรถเกี่ยวได้ก็ใช้เวลาเมินครับจองไว้เป็นเดือนนะครับ แล้วรถก็ซ้ำไปเสียหำ นะครับ กว่าจะมาได้ก็ห้าโมงกว่า นะครับ อันนี้ครับตอนนี้กำลังเริ่มลงลงเกี่ยวแล้วครับนะ เราติดตามพอนะครับ เวลาใกล้ค่ำ แต่ว่าพระอาทิตย์ใกล้อัสดงนะครับมันก็จะมีแสงสี ทอง นะครับ ขึ้นมาทางด้านตะวันตก สวยงามนะครับ ครับนี่กว่าจะแล้วกว่าจะเสร็จกับพุทธนะครับมาตามกว่าสาม สามสี่ทุ่มนะครับ คงจะพรุ่งนี้ครับถึงจะได้เอาเข้าเตาอบต่อไปครับ อ่า เชิญนะครับอาเชิญพรนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอนำเสนอการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากนาข้าว ที่รกไปด้วยหญ้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับ จาก คนเมืองแพร่พาไปดูครับวันนี้พามาดูกันเก็บเกี่ยวข้าวครับ